กราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับและอาจารย์นะครับที่เข้ามาชมวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาวิศวกรรมขนส่งนะครับรหัสวิชา ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ นะครับอ่ะวิดีโอนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งทางบกนะครับเป็นยังไงเราไปชมกันเลยนะครับผม
การขนส่งทางบก Land Transportation สามารถแบ่งได้ออกเป็นสองประเภทนะคะ คือการใช้รถยนต์ในการขนส่ง ซึ่งการใช้รถยนต์จะเหมาะสำหรับการขนส่งสินค้าที่มีขนาดกลางไปถึงใหญ่มีน้ำหนักมากค่ะ มีความสะดวกรวดเร็วและเป็นที่นิยมนะคะ เพราะว่าสามารถขนส่งได้ตามเวลาที่ต้องการ และอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการใช้รถจักรยานยนต์ค่ะ จะเหมาะกับสินค้าที่มีขนาดเล็กไปถึงกลาง อีกรูปแบบคือการใช้รถไฟซึ่งเป็นที่นิยมมากในสมัยก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าทุกวันนี้จะลดความนิยม แต่ก็ยังมีการใช้บริการรถไฟในการขนส่ง เพราะว่าการใช้รถไฟในการขนส่งจะสามารถขนส่งได้ในปริมาณมาก แล้วก็มีอัตราการใช้บริการที่ไม่ได้แพงค่ะ
การคมนาคมทางบกได้เริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยโบราณ พาหนะที่สำคัญได้แก่พวกม้า อูฐ เกวียน และรถม้า ชาวโรมันในสมัยโบราณได้เริ่มสร้างถนนเชื่อมระหว่างกรุงโรมกับเมืองต่างๆ ในอาณาจักรโรมันตั้งแต่ สามร้อยสิบห้า ปีก่อนคริสตศักราช เช่น สร้างถนนเชื่อมระหว่างกรุงโรมกับอังกฤษ กรุงโรมกับซีเรีย ตลอดจนเมืองท่าสำคัญอื่นๆของโรมัน จนมีคำกล่าวว่า ถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงโรม การขนส่งทางบกด้วยเกวียน รถม้า อูฐ ช้าง และม้า หรือยานพาหนะโดยใช้แรงสัตว์อื่นๆ ยังคงมีบทบาทสำคัญในการขนส่งสินค้าและผู้โดยสารมาตลอด
การขนส่งทางรถไฟ โทมัส นิวคอมเมน ชาวอังกฤษได้ปรับปรุงเครื่องจักรไอน้ำ โดยใช้ลูกสูบได้เป็นผลสำเร็จ หลังจากนั้นเจมส์ วัตต์ ก็ได้นำเครื่องจักรไอน้ำมาใช้ในอุตสาหกรรมทอผ้าและติดตั้งหัวรถจักรและเรือกลไฟ ต่อมาจอร์จ สตีเฟนสัน ได้ปรับปรุงและสร้างหัวรถจักรได้สำเร็จในปี คศหนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ หลังจากนั้นได้นำหัวรถจักรมาลากจูงรถไฟ และรถไฟก็มีบทบาทในการขนส่งสินค้าและผู้โดยสารมากขึ้น หลังจากรถไฟมีบทบาทในการขนส่งผู้โดยสารแทนยานพาหนะแบบเก่าไม่นาน โทมัส คุก ก็ได้จัดรายการนำเที่ยวทางรถไฟขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศอังกฤษ ในปี คศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด การค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ทำให้รูดอล์ฟ ดีเซล ชาวเยอรมันได้ประดิษฐ์เครื่องยนต์ดีเซล แล้วนำมาใช้ในการขับเคลื่อนขบวนรถไฟได้สำเร็จในปี คศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง
การขนส่งทางรถไฟเป็นการพัฒนาที่เปลี่ยนแปลงรูปแบบการขนส่งที่สำคัญ มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต ทำให้มนุษย์เรามีความสามารถ ความปลอดภัย และรวดเร็วมากขึ้น อีกทั้งยังสามารถขนส่งสินค้าและผู้โดยสารได้ในปริมาณที่มากกว่ารถยนต์ เนื่องจากรถไฟสามารถที่จะต่อพ่วงตู้สินค้าและตู้ผู้โดยสารได้หลายตู้ และทำให้ไม่เกิดปัญหาจราจรติดขัด ในอนาคตหากการขนส่งทางรถไฟสามารถเชื่อมต่อเส้นทางขนส่งโครงข่ายทางรถไฟระหว่างทวีป ยุโรป เอเชีย และอเมริกาได้ จะส่งผลให้การคมนาคมขนส่งระหว่างประเทศสามารถเดินทางได้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้นครับ
ในปัจจุบันการขนส่งทางรถไฟมีความรวดเร็ว และมีการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน เช่น มีห้องอาหาร ห้องนอน ห้องพักผ่อน เป็นต้น และขับเคลื่อนโดยใช้เครื่องยนต์ดีเซลและไฟฟ้า สำหรับรถไฟฟ้า ขบวนจะถูกควบคุมการเคลื่อนที่ด้วยคอมพิวเตอร์ โดยในประเทศญี่ปุ่น รถไฟถือว่าเป็นคู่แข่งสำคัญในการขนส่งเมื่อเทียบกับเครื่องบิน เนื่องจากมีการพัฒนาให้สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง เช่น รถไฟที่เชื่อมต่อระหว่างเมืองโตเกียวไปโอซาก้า ซึ่งมีระยะทาง ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร ก็สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงที่ สองร้อยสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้น รถไฟจึงช่วยให้มนุษย์พัฒนาประเทศ และสร้างเทคโนโลยีการขนส่งให้มนุษย์มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
องค์ประกอบของการขนส่งทางรถไฟนะครับ หนึ่ง ผู้ประกอบการได้แก่ การไฟฟ้าแห่งประเทศไทยครับ สอง ขบวนการรถไฟคืออุปกรณ์การขนส่งได้แก่ ขบวนรถไฟโดยสารใช้ขนส่งผู้โดยสารได้แก่ ขบวนรถด่วน รถธรรมดา รถดีเซลรางครับ ขบวนรถไฟสินค้าใช้ขนส่งสินค้ามีสามประเภทคือ รถปิด คือรถไฟที่ปิดทุกด้านเหมาะสำหรับการขนส่งสินค้าที่เสียหายง่ายเมื่อถูกแดดถูกฝนครับ รถเปิด คือรถไฟที่ไม่มีหลังคาเหมาะสำหรับการขนส่งสินค้าที่ไม่เสียหายเมื่อถูกแดดถูกฝนครับ รถเฉพาะกิจ คือรถไฟที่ออกแบบสำหรับใช้เฉพาะงาน เช่น รถบรรทุกน้ำมัน รถบรรทุกปูนซีเมนต์ เป็นต้นครับ เส้นทางการเดินรถไฟซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศครับ
ข้อดีของการขนส่งทางรถไฟนะครับ คือ หนึ่ง ประหยัด ขนส่งสินค้าได้จำนวนมากหลากหลายชนิด สอง รวดเร็ว สามารถขนส่งสินค้าทันตามกำหนดเวลาที่ต้องการ สาม สะดวกเพราะมีตู้หลากหลายชนิดให้เลือกเพื่อความเหมาะสมของสินค้า สี่ ปลอดภัยเมื่อเทียบกับเส้นทางอื่น ห้า ขนส่งได้ทุกสภาพดินฟ้าอากาศ ส่วนข้อเสียของการขนส่งทางรถไฟนะครับ คือ หนึ่ง ไม่สามารถขนส่งสินค้าถึงที่ต้องการถ่ายได้ สอง ความยืดหยุ่นมีน้อยเพราะมีเส้นทางตายตัว สาม มีความคล่องตัวน้อยกว่าการขนส่งแบบอื่น เพราะมีกฎระเบียบมาก สี่ ไม่เหมาะสมกับสินค้ารายย่อยหรือปริมาณน้อยๆนะครับ
การขนส่งทางรถยนต์ การขนส่งทางรถยนต์หรือรถบรรทุก ถือว่าเป็นหัวใจหลักของการขนส่งทางบก ซึ่งในปัจจุบัน รัฐบาลได้มีการสร้างถนน ขยายถนนเชื่อมโยงระหว่างจังหวัดต่างๆ โดยมีกรุงเทพมหานครเป็นศูนย์กลางของการขนส่งทางบก ซึ่งการขนส่งทางรถยนต์หรือรถบรรทุกนั้นสามารถแก้ไขปัญหาการจัดจำหน่ายสินค้าของพ่อค้า เป็นอันมาเพราะการขนส่งมีความสะดวกรวดเร็ว สามารถส่งสินค้าไปถึงผู้ใช้ได้โดยตรงส่วนประกอบของการขนส่งทางรถยนต์หรือรถบรรทุก
การขนส่งสินค้าทางถนน ในการพัฒนาระบบการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบ จำเป็นต้องมีความเข้าใจถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งสินค้าในปัจจุบันที่เป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำเนินการได้ โดยโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งสินค้ามีบทบาทสำคัญที่ใช้รองรับอุปสงค์การขนส่ง ทั้งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันและที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งถ้าหากขาดการจัดเตรียมพร้อมที่เพียงพอต่อความต้องการ การบริหารจัดการที่ไม่ดีนั้น การขนส่งสินค้าจะเกิดปัญหาทั้งในด้านค่าใช้จ่ายและคุณภาพของการขนส่ง และจะส่งผลกระทบต่อทั้งผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการ ทำให้การขนส่งสินค้าภาพรวมของประเทศนั้นขาดประสิทธิภาพ และไม่สามารถแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านได้ โดยปัจจุบันการขนส่งสินค้าภายในประเทศ ใช้การขนส่งสินค้าทางถนนมากที่สุดค่ะ
ขนส่งสินค้าทางบก การขนส่งสินค้าทางถนนเป็นการขนส่งที่นิยมมากที่สุดในประเทศ โดยข้อมูลปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ของกระทรวงคมนาคม พบว่ามีการขนส่งสินค้าทางถนน มีประมาณ สี่ร้อยสามสิบห้า ล้านตัน หรือคิดเป็นสัดส่วนประมาณทั้งหมดร้อยละ แปดสิบแปด ของการขนส่งทั้งหมดภายในประเทศ และเพิ่มขึ้นในอัตราร้อยละ สองจุดสองแปด ต่อปี นับตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมา การขนส่งทางถนนได้รับความนิยมและมีข้อได้เปรียบมากกว่าการขนส่งแบบอื่นๆ คือความสามารถที่เข้าถึงแหล่งผลิตและแหล่งบริโภคได้โดยตรงครับ คือความสามารถที่เข้าถึงแหล่งผลิตและแหล่งบริโภคได้โดยตรง เนื่องจากมีโครงข่ายถนนที่เชื่อมต่อครอบคลุมทั้งภูมิภาคและทั่วประเทศ มีหน่วยบรรทุกขนาดเล็ก และสามารถจัดหาพาหนะได้ ทำให้ขนส่งไปในปลายทางที่แตกต่างกันได้ ประกอบกับการขนส่งสินค้ารูปแบบอื่น ๆ มีข้อจำกัดพื้นฐานที่ไม่สามารถรับรองขนส่งสินค้าได้อย่างเพียงพอและมีประสิทธิภาพ และไม่สามารถขนส่งสินค้าจากแหล่งผลิตถึงแหล่งบริโภคได้โดยตรง และจำเป็นต้องการใช้การขนส่งถนนเป็นฟีดเดอร์ ดังนั้นโดยรวมแล้วการขนส่งสินค้าทางถนนเป็นการได้เปรียบการส่งสินค้าแบบอื่น ๆ ในแง่ของการขนส่งสินค้ารูปแบบเดี่ยวที่สามารถเข้าถึงแหล่งผลิตและแหล่งบริโภคได้โดยตรง ทำให้รวบรวมและกระจายสินค้าได้ดีเมื่อเทียบกับรูปแบบอื่น ๆ
องค์ประกอบของการขนส่งทางรถยนต์นะครับ หนึ่งนะครับผู้ประกอบการอาจจะเป็นรัฐหรือเอกชนดำเนินงานก็ได้นะครับสองนะครับอุปกรณ์ในการขนส่งได้แก่รถยนต์รถบรรทุกหรือจะเป็นรถจักรยานยนต์ก็ได้นะครับสามนะครับถนนหรือเส้นทางเดินรถนะครับ
ข้อดีของการขนส่งทางรถยนต์ บริการได้ถึงที่โดยไม่มีการถ่าย ขนส่งสินค้าได้ตลอดเวลาตามความต้องการของลูกค้า สะดวกและรวดเร็ว เหมาะกับการขนส่งระยะสั้นและระยะกลาง เป็นตัวเชื่อมในการขนส่งแบบอื่น ไม่สามารถไปถึงจุดหมายได้โดยตรงนะครับ ข้อเสียของการขนส่งของรถยนต์เนี่ยก็จะมีค่าขนส่งสูงเปรียบเทียบกับการขนส่งทางรถไฟนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยต่ำนะครับ เกิดอุบัติเหตุบ่อยเกินไปนะครับผม ขนส่งสินค้าได้ปริมาณและขนาดจำกัดนะครับกำหนดเวลาแน่นอนไม่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพจราจรนะครับ และดินฟ้าอากาศนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการขนส่งทางบกนะครับอ่ะถ้าชอบยังไงกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผม แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย
คือ คือความสามารถ คือความสามารถที่ได้เข้าถึง คือความสามารถที่เข้าถึงแหล่งผลิตและแหล่งบริโภคได้โดยตรง <laughs> มีข้อได้เปรียบ เฮ้ย ไม่ใช่ ได้รับความนิยมมากขึ้น
เป็นอันมาเพราะการข
อะไรวะ เมื่อกี้ชาอะไรวะ ไอ้เหี้ย